สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ Neeramon Baaserud Channel แล้วจ้า มาเข้าป่าเข้าโคกเลยพี่น้อง มาหาเลาะเบิ่งเห็ด ย่านเห็ดเผิ้งหวานมันลอยออกพี่น้องจ๋า มื้อนี้เพิ่มเติมคือเราได้หมวกกันแมง กันยุงกันอะไรมาแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเนาะ มาลุ้นมาชมด้วยกันกับ Neeramon ว่าวันนี้ Neeramon จะได้เห็ดกลับบ้านบ่ หรือว่ามาเดินเขาเล่นเฉยๆ วันนี้ เราไปลุ้นเราไปชมกันเนาะ ไปตาม Neeramon ไปเก็บเห็ดด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องจ๋า เราเจอเห็ดผึ้งเลือดจ้ะ เจอเห็ดผึ้งเลือดดอกบักใหญ่เติงเยิงนี่จ้ะ เห็นไหมจ้ะพี่น้องจ๋า เห็ดผึ้งเลือด ดอกแรกวันนี้ แต่เฒ่า เฒ่าหลาย เฒ่าแฮง เฒ่าแฮง เฒ่าแฮงพี่น้อง มันแข็ง ยังแข็งอยู่บ่ ยังกินได้อยู่ ปกติมันออกหลาย แต่ปีนี้มันน้อยหน่อยเห็ดอันนี้ นี่เห็ดผึ้งเลือดพี่น้อง ยังแข็งอยู่จ้ะ ยังแข็งยังแข็งอยู่จ้ะ กินได้จ้ะเพื่อนๆ เห็ดผึ้งเลือดของเรา หรือเห็ดผึ้งแม่มด เขาบอกเอาไปก้อยเอาไปลาบแซ่บเขาว่า ปีนี้สิตั้งใจเก็บเจือๆ พัดมีบ่หลายพี่น้อง ป่าเนี่ย แข็งอยู่เด้อ ไปถึกน้ำฝนเพิ่นเลยอยากออก อันนั้นพี่น้อง ขาแข็งแข็ง ขาแข็งแข็ง มีจักดอกให้อยู่พี่น้อง โอ้ พี่น้อง อีกดอกนึง ผู้ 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 ทางเทิงผู้จ้า ทีนี้เพิ่นพาไปเก็บพี่น้อง มาบ่ทันมันจากเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ มาไม่ทันมัน Neeramon ก็คาเฮ็ดแต่งาน โอ้ คืออยู่สูงได้ล่ะ สั้นพี่น้อง เข้าทาง Neeramon เอาตะกร้ามาเก็บบ่ได้ดอก เดี๋ยว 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 ตาลายเด้อพี่น้อง โอ้ เฒ่าแท้ๆ เจ้าคือเฒ่าแท้ล่ะ โอ้ย มาบ่ทันมันพี่น้องเอ้ย เฒ่าแฮง เห็ดผึ้งเลือดเฒ่าแล้วอันนี้ บี้ให้มันออกแม่แผ่ลูกก่อน ปีหน้าสิได้มีเห็ดเก็บ เก็บกิน โอ้ย มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย อันนี้เดี๋ยวแม่นเห็ดผึ้งเลือดอยู่พี่น้องเด้อ เป็นคู่เหมือนมัน ส่วนมากจะเป็นคู่เหมือนอันนี้ เออ คู่เหมือนพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเห็ดผึ้งเลือดแบบกินได้ คู่เหมือน คู่เหมือนหลายๆ มันจะดอกงามๆ ตัว อุ๊ย พี่น้อง เห็ดขมาก อันนี้จะกินไม่ได้นะ ขมากที่กินไม่ได้ เห็ดดินบ้านเฮา แต่มันกินบ่ได้พี่น้อง Neeramon บ่กล้ากินเห็ดอันนี้ค่ะ ไม่กล้ากินเลย งาม คู่เหมือนเพิ่นนี่นะ โอ้ พี่น้องเอ้ย งาม ดอกเห็ดอันคู่เหมือนกับเห็ดผึ้งเลือดเนี่ย แต่ท้องเขาสีเหลือง อันนี้กินไม่ได้หลายหลาย เห็ดอันนี้หลายครับ กินลงไปก็ตายเลยแหละ คางแข็งเลยนะพี่น้อง พี่น้องจ้ะ เราเจอเห็ดผึ้งจ้ะ โอ้ย มาบ่ทัน เฒ่าไปแล้วโบไปแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งหวาน โอ้ย มาบ่ทันพี่น้องจ้ะ เฒ่าหมดแล้วนี่ ดูที่ดอกมันกินได้ไหมเนี่ย ดอกมันยังแข็งอยู่พี่น้อง เออ เออ กินได้อยู่ เอาดอกมันเอา ทางเราหากินเห็ดยากเนาะ เห็ดผึ้งเดี๋ยวพี่น้องจ้า เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เอาจ้ะ เอาไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยว่าอีกทีนึง เฮ้ย รู้สึกไม่ต้องเอามันดอกเนาะ หว่านไว้นี่แหละ ให้มันเกิดเชื้อมัน โอ้ เสียดายพี่น้องเลย มันถึกฝนมันก็เละ เดี๋ยววันนี้นิลมนจะพาปีนไปด้านบนนะเพื่อนๆ เพราะเขาทางนิลมนมันจะชันลงอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ทำไมนิลมนต้องถือถุงมาเก็บเห็ด เพราะว่ามันชันค่ะ เราต้องปีนนะ เขาแถวสาวดาแถวนิลมนอยู่เพื่อนๆ จ๋า มันไม่ใช่เขาเรียบจ้ะ เดี๋ยววันนี้เราพาเพื่อนขึ้นไปข้างบนเนาะ แต่ก่อนจะขึ้นไปข้างบนเราขอเลาะช่วงข้างล่างก่อน เพราะมันมีเห็ดมันปูอยู่ ไปด้วยกันเพื่อนๆ มีเห็ดให้เก็บบ่เนาะ ขนาดบ่ได้มาเลาะ 2-3 อาทิตย์เลยได้ป่าเนี่ย ป่าวานวิก ป่าวานวิกเพื่อนๆ จ๋า หมู่ก็มาเก็บคือกัน เพราะว่าไผมาทันกะผู้นั้นเอาไปกินเนาะ สิมีเห็ดให้เก็บอยู่บ่ล่ะ โอ้ย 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 พี่น้อง นิลมนเห็นแล้ว เห็นเห็ดมันปูแล้วจ้ะ นี่กำลังออกเพื่อนๆ จ๋า นี่ ยังบ่ใหญ่พี่น้อง เห็นไหมจ้ะ นู่น มันบ่ค่อยหลายปีนี้เนาะ โอ้ย เราจะเก็บได้อยู่เหรอ เราจะเก็บได้ไหมเนี่ย โอ้ย แตกเบิดพี่น้อง เอามันดอกน้อยโพด น้อยโพด หากินยากทางนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คืออดคืออยากแท้นอ สาวดาเนี่ย ตายอดตายอยากแท้นอ <laughs> บ่มีเห็ดให้กินเลยปีนี้ โอ้ย เงืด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  ออกช้าแท้ ออกช้าอีหลีพี่น้องเอ้ย ตูมๆ อยู่ น้อยๆ อยู่พี่น้อง ปูข้างล่างอีกดอกนึง เดี๋ยวนิลมนจะลงไปเก็บเอา บุป่าได้ปะเนี่ย สิบุป่าลงไป ปกติแถวนี้เห็ดเผิ้งจะหลายเลยพี่น้อง แต่ไม่มีเห็ดให้เราเก็บเลย ทำไมมันช้าจังเนี่ย น้อยโพดพี่น้อง เก็บบ่ได้ เก็บไม่ได้ มันน้อยเกิน มันเล็กเกิน มันน้อยเกิน เล็กเกินเนาะ นี่ นี่อีกพี่น้องนะ โอ้ มันคือใหญ่ซ่าแท้ละ นิลมนก็มาเบิ่งหลายอาทิตย์แล้ว มันคือนานใหญ่แท้นอ ส่ำเม็ดกระดุมเสื้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้สิได้กินเห็ดปีนี้ โอ้ย บุป่าลงมาเอาเห็ดสองดอกเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ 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 สลามไหม <laughs> ตาลายเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดมันปูสองดอก สามดอก ดอกน้อยๆ ก็เอา แก่นๆ ก็เอาพี่น้องเอ้ย เอาหมดค่ะ มันไม่มีให้กินเนาะ มันถกหลาย บุป่า เห็ดดิน เห็ดดินบ้านเฮา หน้ามุมหน้างัวพี่น้อง เห็ดหน้ามุมหน้างัว หน้ามุมหน้างัว แต่ทางนี้บ่กินเด้อพี่น้องเอ้ย ทางนี้พวกนิลมนบ่กินกันจ้ะ เห็ดหน้ามุมหน้างัว พุ้นอีก เห็ดดินหลายๆ ตอนนี้เห็ดดินกำลังออกพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เห็ดมันปู มันแก่นแท้ๆ แห้งแท้ๆ น้อย กำลังออกจ้ะ กำลังทยอยออก นี่ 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 พุ้นอีกจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ตรงนู้นอีก ได้บ่อนละดอกสองดอกก็เอาเนาะเพื่อนๆ เนาะ เอาไปใส่กัน เดี๋ยวนิรมนจะเอาไว้ไปทำทอดมันเห็ดจ้ะ เอาไปรวมกันไว้ ใส่ตู้แช่แข็งไว้จ้ะ อุ้ย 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 มีอีกบ่ มีอีกบ่ โอ้ย มันชันจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ชันมาก โอ้ย เหยียบมันก็มีเลยนะ โอ้ยเนาะ นิรมนก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย เหยียบมาเทศ มันกำลังออก มันทยอยออก มันแห้งหลาย มันก็แนมบ่ค่อยเห็นเนาะ สีเพิ่นจากจืดพี่น้องเอ้ย คนออกใต้หินได้เลย โอ้ย เหยียบมันพี่น้องเอ้ย เหยียบมัน น้อยหลายก็แนมบ่เห็นเลย ถ้ามันใหญ่บานๆ ก็บ่ทันเขาเจ้า ทราบว่าเฮ็ดแต่งาน นี่จ้ะ โอ้โห อยู่ใต้อันก้อนหินนะนะ เสื้อเลย โอ้ย เหยียบอีกบ่ เหยียบอีกไหม โอ้ย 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 เหยียบพี่น้อง เหยียบ เหยียบอีหลีนะ ตาลายด้วยจ้ะ ดอกน้อยหลาย จนขี้คร้านเก็บเนี่ย แห้งแล้ว เห็ดก็ได้ โอ้ย ตาลายเด้อพี่น้องเอ้ย มันหุบขึ้นหุบลง บ่อนละนิดบ่อนละหน่อย เอาไปใส่กัน จะว่าเฮ็ดทอดมันเห็ดให้กิน ให้พี่น้องเบิ่ง เอารวมกันไว้หลายๆ ซะก่อน จั่งทอดทีเดียว โอ้ย มันบ่ออกพลึดคือทางคริสเตียนซุนพี่น้องเอ้ย นิรมนสะออนเห็ดทางคริสเตียนซุนเขาเจ้ามันหลาย เดี๋ยวนี้เขาเจ้าบ่เก็บดอก เขาเจ้าหัวนิรมนแบบนี้ ถ้า โอ้ย หักหมดละ ทางเขามีแต่ดอกงาม ทางเจ้าของไปสั่ง โอ้ย เก็บหาเก็บหามพี่น้อง เก็บหาม เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งเฮือนพี่น้องเอ้ย ไปเก็บขี้เหงื่อออกจากเฮือนเอา ฟ้าว โอ้ย ขี้เหงื่อ ขี้เหงื่อ เก็บเห็ดบ่งามเลยหนูนะ เก็บเห็ดขี้ไล่นี่ละมันนะ นั่นล่ะ เห็ดอะไร เห็ดหนังไก่หรือเปล่าเอ่ย ใช่ไหมเอ่ย หรือเห็ดมันปู เห็ดมันปูพี่น้อง เจอบ่อนละดอกสองดอก เก็บไปใส่กันนี่แหละจ้ะ โอ้ย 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 ของป่านี่ละมัน สั่นบ่กงโด่ง ตั้งบ่มีเห็ดอีหลีพี่น้องเอ้ย เมื่อย ย่างเขาจนเมื่อย เสียงดังเด้อ ควักคากควักคากพี่น้องเอ้ย ไป ไปกัน ไปกัน ไปต่อ เปียกไปละ ย่างเขา ตะข่ายปิดหน้าพี่น้องเอ้ย โอ้ย สั่น <laughs> เห็ดบ่มีให้กินเด้อปีนี้ ออกซ้าเลยแท้ ออกซ้าแล้วผัดแห้งได้เว้ยพี่น้อง จักเห็ดหยังสองดอกอยู่ ดอกน้อยๆ เอาไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งนำกัน ไปเบิ่งนำ เห็ดคล้ายๆ กัน เนี่ย เห็ดอันนี้นี่ นิรมนบ่แน่ใจว่าเป็นเห็ดมะนาวหรือเปล่า ถ้าใช่เห็ดมะนาวคอมเมนต์มาบอกนิรมนหน่อยเด้อเพื่อนๆ โอ้ย มันกล้องนิรมนคือเป็นซิมบ่โฟกัสเนาะ ใช่เห็ดมะนาวหรือเปล่าเพื่อนๆ ถ้าใช่เห็ดมะนาว คอมเมนต์มาบอกนิรมนหน่อยเด้อ กล้องนิรมนบ่โฟกัสเนาะ นี่จ้ะ เหมือนเห็ดมะนาว แต่นิรมนไม่แน่ใจเนาะ เห็ดผีเบื่อพี่น้องงามงาม มีแต่ดอกงามๆ แต่เห็ดผีเบื่อ เหมือนเห็ดดินบ้านเรา แต่นี่กินไม่ได้นะ แต่นิรมนไม่แน่ใจ พี่น้องก็เข้าไปเสิร์ชดูแล้วกัน เนี่ย ประมาณนี้ ข้างหน้า ให้ข้างในเขาก็เป็นฟอๆ เป็นฟอๆ ไหม ฟอๆ จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ นี่จ้ะ เป็นฟอๆ นี่ บ่มีไผกล้าเก็บกินพี่น้องทางเนี้ย ปีนค่ะเพื่อนๆ ปีน <laughs> มาปีนนำกันเด้อ ปีนเขานำนิรมนเด้อ โอ้ย ตาลายพี่น้อง เมื่อย เมื่อยหลาย มันบ่มีเห็ดอันให้เก็บ เฮาก็ย่างเขาพี่น้อง มาย่างเขานำนิรมนเด้อ โอ้ โอ้ย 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 อิสมิงเลยเพื่อนๆ จ้า เห็ดขอนสนก็ไม่มีเลย เห็ดอะไรก็ไม่มีเลย มีแต่เห็ดดิน เห็ดผีเบื่อ โอ้ย เมื่อยพี่น้อง เซาเมื่อยก็ปีน มาให้เบิ่งความชันมัน นิรมนขึ้นมาจากพุ้นเหรอพี่น้อง เห็ดเกือกม้าพี่น้อง โอ้ย เมื่อย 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 พี่น้อง นิรมนใส่เบิ่งเห็ดเกือกม้า เห็ดเกือกม้า เป็นเห็ดยานะคะเพื่อนๆ เขาจะไปต้ม ต้มเป็นชาไว้ดื่ม เดี๋ยวนิรมนให้ดู นี่จ้ะ ข้างบนต้นมันอีก นี่จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ เขาจะเอามาหั่น พวกต้านมะเร็งเนาะ มาหั่นต้มเป็นชาจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ มีขับสารพิษออกจากร่างกาย แก้ปวดประจำเดือนหรืออะไรเงี้ย ถ้านิรมนจำไม่ผิดนะ ไปเสิร์ชดูได้จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ เห็ดเกือกม้าจ้ะ มันเป็นเห็ดยานะ ทาก ทากขึ้นกินนะ โอ้ พี่น้องเห็นได้จ้ะ ดอกนั้นได้ โอ้ งามบ่ งามบ่ มีอีกบ่เนาะ หาเลาะเบิ่งตามกกไม้ตายจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ มันจะมีอยู่สองสายพันธุ์นะ คล้ายๆ เห็ดหลินจือ อันนี้เห็ดหินพิมายเนาะ กระถินพิมายหรือหินพิมายอย่างไรพี่น้องไง เข้าไปซอกเบิ่งเด้อ Neeramon จำชื่อบ่ค่อยได้ แต่ Neeramon ฮ้องเห็ดเกือกม้า ฮี่กอบกอบ ฮี่กอบกอบ เดี๋ยวต่อยเอาดอกนะพี่น้อง ต่อยเอาดอกพุ้นก่อน <laughs> เอาบ่ถึงจ้ะพี่น้องจ้ะ มันมีสองดอกอยู่เทิง เอาไม่ถึง เอาไม้ต่อยก็ต่อยบ่ได้ ไปสองสามดอกพุ้นละพี่น้อง เทิงปลายพุ้น อีกป่านึงน่ะมันมีหลาย แต่ Neeramon บ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปต่อยเอาจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ โอเค เราไปต่อกัน ไปต่อกันเพื่อนๆ ถือว่าได้ผจญภัยในป่าวันนี้ มาเดินป่า มีอีกไหมเอ่ย โอ้ย เพิ่นได้หมวก เปียกเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ย เป็นหวัดบ่เซา หนูสร้างเจ้าของขี้มูกกึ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 ก พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ โอ้ย เดินป่าเดินเขาก็ได้เหงื่อนะเพื่อนๆ เก็บเห็ดไปด้วย เดินออกกำลังกายปีนเขาไปด้วยพี่น้องเอ้ย มาปีนเขากับ Neeramon เด้อมื้อนี้เด้อ โอ้ย โอ้ย ร้อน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  โอ้ ได้เหงื่อมากเลยเพื่อนๆ ค่ะ ตอนที่เคยออกหลายๆ นะ มีแต่พอส่ำนี้เพื่อนๆ เอ้ย มีแต่พอส่ำนี้ ดอกมันบ่ใหญ่ โอ้ย อยู่ไหม มีอีกไหม เดี๋ยวเราค่อยเดินเลาะไปทางโน้นนะเพื่อนๆ แต่เราจะต้องขึ้นมาดูตรงนี้ก่อน ที่ประจำของเรา ตรงนี้ปกติแล้วมันเห็ดดอกน้อยจะออกเยอะ คันทาเรลดอกเล็ก แต่มันไม่มีเลยปีนี้ แห้งมาก โอ้ย นี่ก็ปีนขึ้นปีนลงเงี้ยเพื่อนๆ ปีนขึ้นปีนลง ปีนขึ้นปีนลง มันได้เหงื่อดี โอ้ย เสียงถุงนี่ละมนแล้วมันดังคกคักคกคักคกคัก โอ้ย ไหนแถวเนี้ย ปกติมันจะออกพรึดเลยนะ อันนี้มันจะกลับกล้องให้ดู เนี่ยพี่น้อง มันกำลังออก พอบาปมัน เห็ดขมากคือได้อึด เห็นมันกำลังออกพี่น้อง กำลังตุ่มตุ่ม นี่ดอกใหญ่หน่อย ดอก เอาแต่ดอกเก็บกินได้ โอ้ พี่น้อง พ้อทองคำ พ้อทองคำ ป่าเฮาเคยเก็บพี่น้องจ้า ทองคำ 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 พุ้นนะ พุ้นนะ เว้ย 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 แสดงว่าหมู่มาบ่ทัน หมู่ยังบ่ได้ขึ้นมาบ่นี่พี่น้อง เฮ้ย ทองคำ ทองคำ มาพี่น้องช่วย Neeramon เก็บเห็ดหน่อยจ้ะ มันกำลังจะบาน กำลังตุมๆ จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ แสดงว่าป่านี้เพื่อน Neeramon ยังไม่ได้ขึ้นมากันตรงเนี้ย เพราะว่ามันกำลังโตจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ เห็ดมันปู โอ้ย เป็นหวัดบ่เซาเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใด ตั้งแต่เซาจากโควิดมาเป็นหวัดไม่หายเลย ว้าย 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 แตก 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 โอ้ย เป็นหวัดบ่เซาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดูม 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 ดอกตูมๆ ไปหมกคือสิแซ่บนะพี่น้อง ผัดเนยก็อร่อย นิรมนสิไปเฮ็ดชุบแป้งทอด เอาไปรวมๆ กันไว้ ใส่ซองแข็งไว้นะพี่น้อง ใส่ซองแข็งไว้ รวมกันไว้เฮ็ดเทื่อเดียว อุ๊ย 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 มีบ่อนละนิดบ่อนละหน่อยพี่น้องเอ้ย มันพอให้ได้เก็บละ มีไม่เยอะ ถ้าถ่าให้มันบานดอกใหญ่ๆ มาบ่ทันเขาพี่น้องเอ้ย รอให้มันดอกใหญ่ๆ ให้มันบานๆ มาไม่ทันเพื่อนเขา เพราะป่านี้ไม่ใช่แต่นิรมนมาเดิน เพราะเพื่อนคนไทยหลายคนมาเดินจ้ะ ดูม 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 ดู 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 ดูม ดูม พี่น้อง เห็ดมันปูตุ้มๆ โอ้ย คานเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่เห็บไม่ไหวแล้วค่ะ เห็บ เห็บเยอะ เฮ้ย ได้เหงื่ออยู่เด้อ มาย่างเขามื้อนี้ก็ได้ เก็บเห็ดพร้อม เก็บเห็ดพร้อม โอ้ย เห็ดอันนี้ค่ะ ถ้าเคยเก็บบ่อนใดละไปหามันโลด มันสิออกกู้ปีพี่น้องเอ้ย นัก แล้วแต่หมู่ แล้วแต่ดอน ดอนใด หมู่ใดกลุ่มใดมันออกช้าออกเร็วอะนะ แต่ทางนิรมนมันก็เป็นบางบ่อน บางบ่อนก็บาน บางบ่อนก็ตูมจังซี่แหละ ถ้าคริสเตียนซุนเขาบ่เก็บจังซี่ ถ้าหมู่นิรมนทางคริสเตียนซุนนะ เขาหัวนิรมนเลยครับนี่ <laughs> อยากไปหาหมู่อยู่ เบิ่งก็ว่าสิหยุดตรงกันได้อยู่บ่บุ ช้าเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ด เก็บเห็ดจะช้าหน่อยนิรมนนะ ถ้าตัดขาไปด้วยช้าเลยเพื่อนๆ จ๋า โอ้ย โอ้ย นี่จ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ย โอ้ย เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย บ่เซาจักเทื่อ กินยาก็บ่เซา เฮ็ดจั่งใด ตั้งแต่เซาโควิดมาแล้วเป็นไปทั่วทีปทั่วแดนไหม ตูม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  เจอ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 ดุมพี่น้อง <laughs> บ้าบอคอแตกเลย Neeramon ก็ได้ โอ้ย อันนี้ไว้ให้มันใหญ่ค่ะพี่น้อง เอาไว้ให้มันใหญ่ เอาแต่ที่มันเก็บได้แล้วเนาะ เต็มส่วนก็หัวหนูแล้ว เก็บเห็ดจังซี่ ทางเขาเจ้าที่เห็ดหลายๆ เขาก็สิหัว Neeramon ละเก็บเห็ดแบบนี้พี่น้องเอ้ย กับทาง Neeramon บ่มีเห็ดให้เก็บเนาะ มันล่า จักบ่อนเก็บมันก็ไป แต่มันไกลพี่น้อง อัน Neeramon ขับรถไกลหลายก็เปลืองน้ำมันรถ น้ำมันแพงๆ ก็เลยบ่ค่อยได้ไปจ้ะ โบแบก็ยังไม่ออก ยังไม่สุกเต็มที่ ป้าบอกแล้ว เดี๋ยวหนูจะพาไปเบิ่งเห็ดอะไรพี่น้อง เพื่อน เขาบอกว่าเหมือนเห็ดปวกอะ มันใช่อันเดียวกันหรือเปล่า นี่นี่ ใช่เห็ดปวกไหมเอ่ย แต่สีมันก็จะประมาณนี้เนาะ คล้ายๆ กันกับเห็ดปวกที่หมู่ไปเก็บเนาะ แต่มันไม่ใช่ Neeramon คิดว่าไม่ใช่ นู่นก็เห็ดปวกเหมือนกันเพื่อนๆ เหมือนเห็ดปวกไอ้ฝรั่งอะนะ แต่บ่แม่น อันนั้นของเขามันสิเป็นลิงตรงนี้เนาะ อันเนี้ยมันเหมือนเห็ดมะนาวเพื่อนๆ เหมือนเห็ดมะนาว นี่คล้ายๆ กันกับเห็ดมะนาว ใช่ไหม คอมเมนต์มาบอก Neeramon หน่อยเด้อ เซียนเห็ด โอ้ย กล้อง Neeramon กับมันบ่โฟกัสเนาะ จ้ะ ออกม่วงๆ จ้ะ ใช่เห็ดมะนาวหรือเปล่า ถ้าใช่ปีหน้า Neeramon จะได้เก็บ เดี๋ยวจะเอากลับบ้านไปด้วย จะเอาไปศึกษาดูในหนังสือเนาะ ไปดูในแอปด้วย โอเคจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า Neeramon ก็จะขอฝากคลิปเดินเขาเดินป่า เก็บเห็ดเก็บหอน เดินออกกำลังกาย ปีนเขา ไว้เท่านี้ก่อนเด้อ มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ Neeramon ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Neeramon Baaserud Channel เด้อเพื่อนๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ นะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ Love you.